สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆสุผู้สุคนเนาะจ้า นี่ก็สิวันหยุดจะมาทำหน้าที่ของแม่บ้านที่ดีนะคะ ที่ย้อมผมให้คุณพ่อค่ะ คุณพ่อหัวงอกเต็มหัวแล้ว คุณพ่อเลยว่าให้เปลี่ยนสีผมให้แน่ว่าซั่นวันนี้เมียผู้ใหญ่บ้านจะจัดการเลยนะคะ โอ้ยพังหมดมันบ่แม่นแนวกินพ่อเอ้ยมันบ่แม่นแนวกินอย่าไปกินกล้องเด้อนิกกี้นิกกี้ come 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 I put I put black color, you put white color. นี่นะนี่เดี๋ยวนี้
Yeah, put, put, put.
white กัน white color เนี่ย
No, no, put, put, put. Put all same.
กี้ I think you hold some more better, you know. No hold the camera.
Goyang.
Yes, sir.
Mm.
It's there very far, you know.
Very far. Me no need
Huh?
No need
Yeah, yeah.
No need no. Just now I do nicely already. You put up, I sit there, you don't want.
Oh, you mean you want to sit down, ah?
Don't want, I sit there, you put the camera there, there, put there, ngam ngam already, you don't want.
Yes, sir.
Want to show yourself lah.
มากันลานอย่าเบาดูเด้อเนี่ยมันบ่ตาย
Hey, don't put all one place.
เนี่ยมันบ่ตาย
Put everywhere first.
Yes, I know. <laughs> I do เลยดูดูดู Slowly do one by one. No run. นี่แม่ Don't sleep. <laughs> After wake up วันนี้ your hair go gone already. <laughs> โอเคค่ะ ใส่เวลา
This one take out ah.
อ่า ใส่เวลาประมาณเท่าไหร่ สิบนาที สิบห้านาทีไหม สิบห้านาทีกับ
สิบห้านาที
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูหัวคุณพ่อบ้านนะคะ <laughs> ว่าจะเป็นเป็นยังไง <laughs> สร้างจำเป็น สร้างช่างจำเป็นนะคะ
Champagne.
ร้านอ่าอ่าอ่าทำผมเขายังไม่ไม่ไม่เปิดให้ใช้บริการ ก็เลยใช้บริการอ่าสามีภรรยากันไปก่อน
Hello. <laughs> Hello, hello.
มื้อนี้วันหยุดทำงานบ้านพี่น้องค่ะ อาบน้ำให้หมา อาบน้ำให้หมาล้างตู้ปลา ล้างตู้ปลาแล้วก็ย้อมผมให้คุณพ่อ <laughs> บังหัวคุณพ่อดู <laughs> ย้อมผมให้คุณพ่อ เดี๋ยวคุณพ่อก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวคุณพ่อก็จะไปอาบน้ำก็มาดูซิว่า
Nikki. Nikki.
สีผมของคุณพ่อจะเป็นยังไง จะถูกใจไหม ถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยวคุณพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปให้แบตเตอรี่เขาไถให้เลยว่าซ่านพี่น้องค่ะ อากาศดีดีพี่น้องเพื่อนนี่อากาศดีมากเลยค่ะ อากาศดีมากเลยนะคะวันนี้ ก็วันนี้มาดามไม่ได้ไปสวนนะคะ ไม่ได้เล่าเรื่องสตอรี่ อาจจะเป็นคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็มีอะไรก็ดูดูไปก่อนนะคะแก่คิดฮอดคิดถึงกันพี่น้องค่ะ แก่ความคิดถึงคิดฮอดกัน เล็กๆน้อยๆอ่ามาดามอันมาถ่ายให้มึงค่ะ บรรยากาศหน้าบ้านนะคะ บรรยากาศหน้าบ้านมาดาม อยู่ในบริบริเวณบ้านค่ะ ในบริเวณบ้านนะคะ บริเวณในบ้าน ก็ทำวันนี้วันอาทิตย์ทำงานบ้าน พาเพื่อนๆมาเบิ่งบัวค่ะ บัวปลูกไว้ ยังยังไม่ออกดอกเลยนะคะ นิกกี้มากัดกินใบมันเมิดพี่น้องค่ะมึงนิกกี้มากัดกินใบมัน ใบบัว อืมใบยังบ่ออกดอกค่ะ ยังไม่ออกดอกนะคะกะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ อ่าพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศวันหยุด บรรยากาศวันหยุดว่าทำอะไรบ้างเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะชีวิตประจำวันของเมียผู้ใหญ่บ้านนะคะบางนิกกี้มันนอนมันเล่นกับพ่อมันคุณแม่ บรรยากาศอ่านิกกี้เอาบรรยากาศบ้านๆมาให้ชมกันค่ะก็โอเคค่ะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ